สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับผมว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับเรื่อง Coros Vertix ทู นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันก่อนนี้นะครับก็เลยจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่างานเปิดตัวเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ Vertix ทู นะครับมี Key Feature อะไรที่เพิ่มขึ้นมาแล้วน่าสนใจยังไงในทัศนะของผมนะก็แบบเป็นการคุยกันพรีวิวนะครับก่อนที่จะมีเครื่องจริงออกมานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้รีวิวเครื่องจริงหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยผมจะรีวิวให้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่ามีการพูดคุยกันมากมายนะครับตั้งแต่หลังวันเปิดตัวนะครับก็คึกคักกันพอสมควรเลยนะรุ่นนี้ซึ่งมันก็ค่อนข้างว้าวและมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาคุยกันวันนี้นะครับเริ่มแรกเลยนะครับหลังจากที่วิดีโอเปิดตัวเริ่มขึ้นมาเลยนะครับสิ่งแรกที่เขานำเสนอก่อนเลยนะครับก็ยังจะไม่เป็น Vertix นะครับก่อนที่จะเป็น Vertix ทู นะครับก็จะเป็น Pace ทู นะครับซึ่งเป็น Pace ทู ตัวเดิมนี่แหละทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเป็น Limited Edition นะครับซึ่งเป็น Edition ของ อี เค นะครับหรือ Kipchoge ของเรานั่นเองนะครับที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยแล้วนะครับซึ่งเป็น box set ที่จะมี Coros Pace ทู สีขาวที่มีปุ่มสีแดงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีธงชาติของเคนยานะครับแล้วก็ นอกจากตัวเรือนสายซิลิโคนแล้วนะครับก็ยังแถมสายอีกหนึ่งเส้นก็คือสายไนลอนนะครับซึ่งมีคลิปแดงเขียวสวยมากนะครับแล้วก็แถม Coros Pod นะครับซึ่งเป็น Foot Pod นะครับสำหรับ สามารถที่จะวัด cadence หรือว่า ground contact time นะครับเวลาลงเท้านะครับเวลาการแช่เท้าหรือว่าระยะก้าวหรือว่า power meter ต่างๆนะครับทำให้มีมิติของข้อมูลนะครับที่เราต้องการมากขึ้นในการที่จะวิเคราะห์การวิ่งของเรานะครับซึ่งมีแค่ ห้าพัน เรือนทั่วโลกนะครับผมมองว่าถ้าใครเป็นสาวกคิปโชเก้นะไม่ควรพลาดนะแล้วเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะมีโควต้าในการนำเข้ามาให้คนไทยได้จับจองเนี่ย กี่เรือนจาก ห้าพัน เรือนโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเขาก็เริ่มพูดถึง Coros Vertix ทู นะครับ ซึ่งเป็น Vertix ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับสั้นๆก่อนเลยก็แล้วกันนะครับว่า Vertix ทู เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมั่งนะครับก็คือหนึ่งนะครับ จี พี เอส chipset แบบใหม่นะครับสองหน้าจอนะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนนะครับใหญ่ขึ้นนะครับผมสามแบตอึดขึ้นนะครับสี่มีมีหน่วยความจำในตัวสามสิบสองจิกนะครับห้าฟังเพลงได้นะครับโดยอัปโหลดเพลงเข้าหน่วยความจำนี่แหละนะครับหกนะครับมี อี ซี จี นะครับที่สามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้เจ็ดสามารถ control กล้องได้นะครับ ก็หลักๆนะครับก็ประมาณนี้นะที่มีเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกันก็แล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างเปิดตัวขึ้นมาเลยนะครับด้วยการโชว์สีใหม่ก่อนจริงๆเท่าที่เห็นตอนนี้นะตัวเรือนเนี่ยจะเป็นแค่สองสีนะครับยังคงเป็นวัสดุพรีเมียมแบบเดิมก็คือกระจก Sapphire Glass นะครับแล้วก็ bezel แล้วก็ ตัวด้านหลังอะนะครับด้านหลังกับกรอบเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับผม ตัวเรือนจะมีสีเงินนะครับกับสีเงินก็จะเป็นสีแบบไทเทเนียมอะเนาะเป็นสีแท้ไทเทเนียม แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ส่วนสายนะครับก็จะมี หก สีนะครับ ก็คือสีส้มสีเขียวมะนาว สีแดง สีน้ำตาลนะครับ หรือสีกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับ นี่ก็คือสายนะ แต่ตัวเรือนก็จะมี สอง สีอย่างที่บอกนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ Key Feature ที่เขาชูอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ จี พี เอส System ตัวใหม่นะครับ อ่า เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ ซึ่งเปลี่ยนจาก Sony มาเป็นอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบางคนนะครับที่ยัง เอ๊ะ จะดีเหรอว่าแบบที่เปลี่ยนจาก Sony เป็นชิปเซตอื่น จะดีเท่า Sony ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วผมมองว่าตรงนี้นะ มันเป็นเรื่องแค่การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีนะครับผม Sony เองเนี่ย ชิปเซต Sony เองเนี่ยก็เคยถูกบูลลี่มาเหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ มีชิปเซต ที่ใช้ SurfStar นะครับผม ที่เขาว่าแม่นๆทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน Suunto Ambit สาม Peak นะครับ หรือว่า Polar ต่างๆนะครับ แล้วหลายๆแบรนด์ก็เริ่มหันมาใช้ Sony เพราะเนื่องจากว่ามันประหยัดพลังงานนะครับ หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยแบบนี้เหมือนกัน บูลลี่เหมือนกันว่ามันจะดีไหม แต่สุดท้ายมันคือการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีนะครับ ทุกแบรนด์ตอนนี้ก็ใช้ Sony หมด นะฮะไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไอชิปเซตตัวใหม่ตัวนี้ทำไมเขาถึงเลือกมาใส่ใน Coros Vertix ทู นะครับ ก็คือเขาเรียกว่า จี เอ็น เอส เอส นะครับ ซึ่ง จี เอ็น เอส เอส เนี่ยก็ย่อมาจาก Global Navigation Satellite System นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนว่ามันแล้วมันแตกต่างกันกับ จี พี เอส คือจริงๆแล้ว จี พี เอส เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของ จี เอ็น เอส เอส นะครับ จี เอ็น เอส เอส เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอาแบบความหมายง่ายๆที่แบบพอเห็นภาพนะครับ ก็คือการรวมเอาทุกๆดาวเทียมที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ หรือมากกว่าหนึ่งระบบอ่ะอย่างเช่น จี พี เอส ของอเมริกานะครับ GLONASS ของรัสเซียนะครับ Galileo ของยุโรปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ หลายๆชาตินะครับ ก็จะมีระบบ Satellite ของตัวเองนะครับ แต่ตอนนี้พอเป็น จี เอ็น เอส เอส เนี่ยก็คือการรวมๆหลายๆระบบเข้าด้วยกันนะครับผม ประโยชน์ของมันหลักๆก็คืออ่ะสมมุตินะครับ เราอยู่ในสถานที่ที่ จี พี เอส ของ ยู เอส เอ มีปัญหาหรือ fail ส่งสัญญาณ fail ต่างๆนะครับ มันสามารถสลับไปใช้ได้ทุกๆแบรนด์นะครับ ได้ทุกๆเครือข่ายใช้เครือข่ายอื่นนะครับ ทำให้ไม่ขาดการติดต่อกับดาวเทียมแน่นอนนะครับผม ถ้าสมมติว่าเราใช้เป็น จี เอ็น เอส เอส เต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมดวงไหนสามารถดึงมาคำนวณด้วยกันได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสัญญาณมันจะแทบไม่ขาดเลย สองนะครับ มันจะมีจำนวนปริมาณดาวเทียมเพื่อช่วยในการคำนวณความแม่นยำได้มากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากจะใช้ชิปเซ็ต จี เอ็น เอส เอส ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นนาฬิกาเรือนแรกนะครับ ที่ใช้ระบบ Dual Frequency นะครับ มาช่วยในการทำให้มันแม่นยำยิ่งขึ้น Dual Frequency คืออะไรนะครับ Dual Frequency ก็คือการที่มีภาครับ receiver นะครับ ความถี่สองอย่าง ความถี่สองแบบ ดาวเทียมแต่ละดวงเนี่ยจะส่งมาสองความถี่นะครับผม อ่า ส่งมาสองความถี่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอะไรนะ ถ้าเป็นที่โล่งเนี่ย <laughs> เราจะไม่เห็นปัญหานี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องรับในนาฬิกาของเราเนี่ยสามารถรับ จี พี เอส ได้ตรงๆแน่นอนถ้าอยู่ในที่โล่ง แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราอยู่ในที่อับ เราอยู่ใน ตึกสูง เราปีนผาที่ที่มีกำแพงกั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมันทำให้ มีปัญหาความผิดเพี้ยนนะครับ ทำไมมันเพี้ยน เป็นเพราะว่าเครื่องรับนาฬิกาเราไม่ได้รับสัญญาณโดยตรงจาก จี พี เอส แต่มันไปรับสัญญาณที่ได้จากการสะท้อนผนังกลับเข้ามา มันสะท้อนต้นไม้กลับเข้ามานะครับ ซึ่งเวลามันจะคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการคำนวณก็จะผิดพลาดไป การใช้ dual frequency จะมาช่วยตรงนี้นะครับผม สองความถี่ ความถี่ไหนที่มาช้ากว่าความถี่ไหนที่ไปสะท้อนที่อื่นมาก่อนนะครับ ก็จะถูกตัดทอนออกไป จะเหลือแต่ความถี่ที่ได้รับตรงๆจาก จี พี เอส อันนี้คร่าวๆก็แล้วกันนะ ประมาณนี้ แต่แน่นอนนะครับ โดยหลักการและโดยการใช้งานจริงเนี่ย ดีขึ้นจริงๆ แม่นขึ้นจริงๆ แน่นอน ถามว่ามันแม่นขึ้นจริงๆ รู้ได้ไง แล้วเอาอะไรมาพิสูจน์ จริงๆแล้วนะครับว่า dual frequency ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ มันมีมาอยู่แล้วในในมือถือของพวกเรานี่เองนะครับ แต่ถามว่าทำไมในนาฬิกาเขาถึงไม่ใส่มาสักที เพราะว่าการที่มีภาครับความถี่ทั้งสองความถี่เนี่ย มันทำให้เปลืองแบตนะครับ แล้วก็มีการใช้พลัง ซี พี ยู ในการคำนวณมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันทำให้เปลืองแบตนะครับ มันก็เลยเพิ่งถูกเอามาบรรจุไว้ในตัว Coros Vertix นะ ซึ่งเขามีจุดเด่นอยู่แล้วนะ เรื่องการบริหารพลังงานนะครับ เรื่องการใช้แบตเนี่ย ส่วนตัวผมอ่าผมก็มองว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบถ้าเราเป็นนักวิ่งธรรมดา นักวิ่งเทรลที่ไม่ได้ไปในที่แบบอับทึบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้แบบรู้สึกตรงนี้มาก ถามว่าแม่นขึ้นแค่ไหน มันอาจจะนิดหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ว่าอะไร เพราะว่าผมก็ไปดูรีวิวของต่างประเทศมาพอสมควรที่เขาได้เครื่องจริงมาแล้วนะ ที่เขา test มา มันก็นิดหน่อยนะครับ มีผลกระทบแค่เพียงนิดเดียวนะครับ ถ้าเราอยู่ในที่โล่ง ปั่นจักรยานเอยวิ่งวิ่งเทรลต่างๆนะครับ แต่นะครับ ฟังก์ชันนี้มันจะกลายเป็น game changer ก็ต่อเมื่อคนที่ใช้คือสาย outdoor ปีนผานะครับ ขึ้นที่สูงชันด้วยเวลาการช้าๆนะครับ อย่างอย่างง่ายๆ เวลาเราลอง hill repeat ในที่ที่แบบชันๆนะครับ ถ้าเราดูในนาฬิกาเนี่ยมันจะขยุกขยุยขยุกขยุยไปหมด แต่ถ้าเป็น Vertix ทู ตัวเนี้ยมันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เนื่องจากมันมี dual frequency mode นี่เองนะครับผมสำหรับคนปีนผาแทนที่จะเป็นขยุกขยุยเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกเมียน้อยมาในตลอดในทุกๆนาฬิกานะครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นสามารถเห็นรูทที่เราปีนขึ้นไปได้แบบชัดเจนมากขึ้น อันนี้นะครับ อ่าเป็นการทดสอบของทางแบรนด์เขานะ ผมยังไม่เห็นนักปีนผาคนไหนเอามาทดสอบให้ดูจริงๆ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวคอยรอดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาโฆษณาจริง ๆ หรือเปล่านะครับผมอ่าต่อมานะครับ Key Feature ต่อมาที่เขาเอามาชูเนี่ยก็คือ อี ซี จี นะครับ หรือ Electrocardiogram นะครับ ก็คือการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับอ่าที่ที่เขาโชว์เนี่ยก็คือเห็นเป็นคลื่นเลยนะ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผม แต่ถามว่า Key Feature ตัวเนี้ยนะ เอามาวัดอะไรนะครับผมปกติแล้วเนี่ย อี ซี จี เนี่ยมันสามารถนะ เอาเป็นความสามารถของมันก่อนนะ เป็นเซ็นเซอร์ที่มันสามารถเอามาวิเคราะห์ความผิดปกติของการเต้นของหัวใจได้นะครับ แต่นะครับแต่แต่ Vertix ทู นะครับ Coros Vertix ทู ไม่ได้มีฟังก์ชันนี้นะ มี อี ซี จี นะครับ แต่ไม่ได้มีการที่จะ predict นะครับ หรือคาดเดาว่าเราจะมีการเต้นของหัวใจที่ผิดปกตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่า <laughs> มึงใส่มาทำไมทำไมไม่ให้ฟังก์ชันแบบนี้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันน่ามันมีปัญหาหลาย ๆ อย่างก็คือสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะเอามายืนยันได้นะครับ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ มันไม่สามารถเอามายืนยันอะไรได้ เพราะว่านะครับมันเป็นเรื่องที่ถึงแก่ชีวิตนะครับ ที่อันตรายนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาแบบมีความผิดพลาดได้นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรนะ คุณปกติ แต่นาฬิกาเตือนว่าผิดปกติคุณไปหาหมอ โอเค อันนี้ผมมองว่าไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายมาก เพราะว่าอย่างน้อยนะ เราไปหาหมอไม่ได้เป็นเราก็อุ่นใจ โอเค จบไป แต่มันจะมีกรณีที่แย่กว่านั้นก็คือ คุณเป็นนะฮะ แต่นาฬิกาคุณไม่เตือน แล้วเกิดเหตุถึงแก่ชีวิต อ่า คราวนี้จะมีปัญหาแล้วว่าทำไมนาฬิกาที่มีฟังก์ชันเนี่ยถึงไม่สามารถใช้งานได้จริง หรือถึงมีความผิดพลาด ซึ่งมันแบบผมมองว่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะ ทุกๆประเทศมีนะครับนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่าง Apple Watch เนี่ยนะครับ ก็มี อี ซี จี นะครับ แล้วก็ใช้งานในเรื่องเกี่ยวกับเหล่านี้ได้นะ แต่ของ Apple Watch เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่การบันทึกนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเอาสามารถที่จะเอาไปให้แพทย์ดูเป็นแนวทางอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเขาไม่ได้ใส่ฟังก์ชันนี้มา เนื่องจากอาจจะติดปัญหาหลายอย่าง แต่นะครับ ในอนาคตถ้าสมมติว่ามันใช้ได้จริง มีการให้ใช้ได้แบบทั่วไปนะครับ Coros ก็แค่อัปเดตเฟิร์มแวร์โป๊ะเดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกค่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ตอนนี้ไม่มีเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ มีเซ็นเซอร์ไว้ให้แล้วนะครับ เพียงแต่เหลือแค่ trigger หรือเหลือแค่การที่เราทำซอฟต์แวร์ให้มันรองรับนะครับผม อี ซี จี เนาะ แต่ตอนนี้ อี ซี จี ของ Coros ตอนนี้เอามาไว้ทำอะไรนะครับ เอามาวัด เอช อาร์ วี นะครับ เอช อาร์ วี นะครับ ย่อมาจาก Heart Rate Variability นะครับ ก็คือค่านี้มีประโยชน์ยังไงนะ ผมไม่ลงลึกมากนะ เพราะมันจะยาวเกินไปนะ ค่านี้หลักๆมันเอามาสามารถที่จะวัดค่า stress นะครับ หรือความเครียดของร่างกายเราได้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ฟังก์ชันนี้พอทำมาปุ๊บเนี่ย มันได้ประโยชน์ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ใน EvoLab นะครับ ใครที่เป็นคนที่ใช้ Coros อยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้นะครับว่ามันมี EvoLab นะครับ ก็คือโปรแกรมนะครับที่จะช่วยในการวิเคราะห์การออกกำลังกายสภาพร่างกายของเราว่าเป็นยังไง effective นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ควรจะซ้อมเมื่อไหร่ ไม่ควรจะซ้อมเมื่อไหร่ ควรจะพักเท่าไหนต่างๆ เพื่อที่จะช่วยในการวางแผนการซ้อมของเราได้นะครับ ซึ่งใครที่ อยากจะรู้ว่า EvoLab มันดียังไงก็ลองไปหาลองไปหารีวิวดูก็แล้วกันนะครับ ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับในใน Coros นะ แต่ตัวเนี้ยผมเอามาคุยกันเฉยๆเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับผม สรุปก็คือ อี ซี จี ใน Vertix ทู ณ วันนี้นะครับ ณ ตอนนี้ที่เปิดตัวเนี่ย เอาไว้วัดแค่ stress นะครับ ซึ่งเราจะสามารถวัดแบบทั่วไป stress ในการใช้ชีวิตก็ได้ คนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถวัดได้นะ stress ว่า แบบตื่นเช้ามาวัดเฮ้ยวันนี้เราความเครียดแค่ไหน ร่างกายเราเป็นยังไง เรา เรา productive หรือเปล่าวันนี้เราควรที่จะพักผ่อนเยอะวันนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ โอเค นอกจาก อี ซี จี แล้วนะครับ ฟังก์ชันต่อมา Key Feature ต่อมาที่เขาเอามาขายนะครับ ก็คือที่มาเป็นจุดขายนะครับ ก็คือ Music Player นะครับ โดยในตัวนาฬิกาเองเลยเนี่ยนะครับ มีความจุนะครับ มีความจุ มีหน่วยความจำนะครับ สามสิบสอง จิกเลยนะครับ ถ้า ฟังดูสมัยนี้มันดูเหมือนไม่เยอะนะ สามสิบสอง จิก แต่ถ้าพูดถึงว่าในนาฬิกา ผมว่ามันเยอะมากนะ สามสิบสอง จิก ที่คุณจะสามารถลงเพลงนะครับ แล้วก็เล่นเพลงผ่านหูฟังบลูทูธได้เลยนะ ไม่ต้องมีมือถือนะครับ ก็สามารถเอาเพลงลงไปแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคนบอกว่ามันดูเหมือนล้าสมัยไหม ใครจะมาเอา เอ็ม พี สาม อัพลงไป ตรงนี้ผมก็เห็นด้วยนะกับ หลายๆคนที่พูดว่าเฮ้ย สมัยนี้แล้วเขาโหลด playlist จาก stream กันแล้วนะครับ แต่ถามว่าโอเควันนี้นะ เขาอาจจะยังเป็นอัพโหลด เอ็ม พี สาม แล้วเล่นแบบเดาๆ แต่ในด้านฮาร์ดแวร์ที่เขาตระเตรียมมาในรุ่นนี้นะครับ โอเค Wi-Fi มีแล้ว Bluetooth มีแล้วนะครับ หน่วยความจำ สามสิบสอง จิกนะครับ ผมมองว่าเพียงแค่เขาอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ไปติดต่อจะคุยกับ เผลอๆ ตอนนี้เขาอาจจะยัง working on it นะครับเขาอาจจะยังทำกำลังทำอยู่ก็ได้นะอาจจะไปติดต่อ Spotify นะครับ เมื่อไหร่ที่เขา co กันปุ๊บ เราก็จะสามารถอัปโหลด playlist streaming เข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลย เพียงแค่แก้ไขปัญหาด้านซอฟต์แวร์นิดเดียวนะครับ อัปโหลดซอฟต์แวร์นิดเดียวนะครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาในอนาคตเขาจะทำไหมนะสิ่งที่เราพูดมา แต่ผมเชื่อว่า น่าจะทำได้นะครับผม Key Feature ต่อมาก็คือ Topo Map นะครับ หรือ Topographic Map นะครับ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น Landscape Map นะครับที่มีทั่วๆไปในในนาฬิกาที่มี map ทั้งหลายนะ map ในที่นี้เนี่ยหมายถึง Navigation Map นะ ไม่ใช่ Course นะครับ การอัปโหลดเอ่อ จี พี เอ็กซ์ ไฟล์อะไรเงี้ย มันทำได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า คำว่า map เนี่ยคือหลังจากที่เราอัปโหลด จี พี เอ็กซ์ ไฟล์นะครับ หรือเราบอกว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย มันจะมี map คุณจะเห็นแม่น้ำ คุณจะเห็นถนนนะครับ คุณจะเห็นตึก คุณจะเห็นทุกอย่าง อันนี้เรียกว่ามี map นะครับ เพราะฉะนั้นตัว Topo Map เนี่ย เป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาจากเดิมนะครับผม คือทำให้เราดูง่ายขึ้น อ่า ผมจะพูดถึงในแง่ของพวกเรานักวิ่งเทรลแล้วกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ เราอัปโหลดคอร์สขึ้นไปใช่ไหมครับ อ่า อัปโหลด route ขึ้นไปเวลาจะไปวิ่งไปแข่งอ่ะ เราจะเห็นแค่เส้นใช่ไหม แล้วเราก็จะเห็นตัวเราแล้วก็ลูกศรตึ๊กๆว่าเราอยู่ตรงไหน เราวิ่งตามเส้นจบถูกไหมฮะ แต่ว่าพอเป็น Topo Map ปุ๊บเนี่ย มันจะมี map อ่า ข้างล่างเราจะเห็นว่าเส้นที่เราเดินเนี่ยคืออะไรถนน ข้างนี้เป็นน้ำ ข้างนี้เป็นภูเขา โดยที่มีเส้น contour บอกด้วยว่าเราอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเวลาที่เราดูบน map เนี่ย มันจะทำให้เราดูง่ายขึ้น หรืออย่างพวก trekking เนี่ย อ่ะคุณเดินมาถึงจุดนี้สิ่งที่คุณจะเห็น landmark คืออะไรภูเขาลำธารต่างๆ อย่างเงี้ย เราจะสามารถเห็นได้ใน map เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่ง ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับ เป็นนอกจากใน Vertix ทู จะมีมาให้แล้วนะครับ ปลายปีก็มีข่าวดีนะครับ ว่าสามารถที่จะอัปเดตนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน Upload Topo Map เนี่ย เพิ่มให้ใน Vertix วัน แล้วก็ Apex Pro รุ่นเก่าด้วยนะครับนี่ผมก็ต้องยอมรับว่าผมมองว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบหวือหวามากมายอะไรนะ เพียงแต่ว่าการที่ปล่อยให้รุ่นเก่าได้ได้อัปเดตด้วยเนี่ย ได้ใจอ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าเหมือนไม่ทิ้งอ่ะ เหมือนไม่ถูกทิ้ง เหมือนไม่ถูกลอยแพคือ คืออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมพูดเนี่ย ผมพูดถึงทุกๆแบรนด์เลยนะ มันไม่ใช่แค่ Coros นะ แบรนด์อื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะครับผม อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขานำเสนอเลยนะครับ นอกจากการที่แบบฟังเพลงได้แล้วนะครับ ก็คือฟีเจอร์ควบคุมกล้องผ่านนาฬิกานะครับ ตอนนี้นะครับที่เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะควบคุมได้เนี่ย ตอนนี้มีแค่ยี่ห้อเดียวนะครับ ก็คือ Insta สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ใน line up ของเขานะ ในไลน์ของ Insta ทั้งหลายนะครับ Insta สามหกศูนย์ วัน เอ็กซ์ ทู แล้วก็ วัน อาร์ นะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับผมก็เขาพูดเลยนะ เขาพูดเลยว่าเขากำลังที่จะขยับขยายไปสู่แบรนด์อื่นๆนะครับ อาจจะเป็น GoPro อาจจะเป็น ดี เจ ไอ อันนี้ผมก็มโนไปเองนะ แต่คือมันก็ทำได้แหละ เพียงแต่ว่าเขาต้องไป co กับแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมฟีเจอร์ต่อไปนะครับ อันเนี้ยเป็นจุดปิดท้ายเลยนะครับ เขาเอามาปิดท้ายเลยนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นจุดขายของ Coros มาตั้งแต่ day one เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้พลังงานและแบตเตอรี่นะครับ ทุกคนรู้จัก Coros เพราะเป็นนาฬิกาที่แบตที่อึดที่สุดจริงๆนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันนะว่าอึดขนาดไหนนะครับผมสำหรับการใช้งานทั่วไปเป็นนาฬิกานะครับ สามารถอยู่ได้ หกสิบ วัน หกสิบ วัน สอง เดือนนะครับ ไม่ต้องชาร์จเลย รุ่นเดิมก็ลืมที่ชาร์จ ลืมสายชาร์จกันแล้วนะ อันนี้ หกสิบ วันนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงสำหรับ Full จี พี เอส นะครับ ก็คือเปิด จี พี เอส นะครับ แบบดีที่สุดนะ Best จี พี เอส นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ เก้าสิบ ชั่วโมงนะครับสำหรับ Full จี เอ็น เอส เอส แล้วก็ถ้าเปิด Dual Frequency ด้วยนะครับ นักวิ่งเทรลอย่างพวกเราเนี่ย เปิดไปเถอะนะครับ เปิดเต็มที่ไปเลยก็ได้ เพราะมันอยู่ได้ ห้าสิบ ชั่วโมงนะครับผม วิ่งร้อยไมล์เนี่ยก็ก็ต้องจบก่อนแน่นอนนะ เพราะว่าถ้าไม่จบก่อนก็แปลว่า ดี เอ็น เอฟ แล้วนะครับผม เพราะว่า <laughs> ห้าสิบ ชั่วโมงเนี่ยมันเกิน cut off ไปแล้วแหละนะ การชาร์จศูนย์ถึงร้อยนะครับ ใช้เวลา สอง ชั่วโมงเนาะ ถ้าเราเปิดเพลงด้วย อ่า อาจจะมีคนสงสัยเปิดเพลง เปิด heart rate นะครับ เปิด จี พี เอส แบบ best เลย เต็มเต็มเหนียวนะครับ คือใช้งานแบบสุขนิยมไปเลย เต็มฟังก์ชันเลยนะครับ อยู่ได้ สามสิบห้า ชั่วโมงนะครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับสำหรับเปิดแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในนาฬิกา นะครับผม ประมาณนี้นะ ซึ่งหลายคนก็มีติดนิดนึงว่าทำไมถึงไม่ยอมใช้โซลาร์เซลล์นะ ใช้โซลาร์เซลล์ก็จะอึดไปกว่านี้อีก แต่จริงๆแล้วเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้อง trade off นะครับ มันก็คือต้องแลกกันกับบางอย่างนะ อย่างแรกเลยอย่างที่เห็นเลยก็คือโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะใช้แทนได้เลย ไม่ใช่ว่าคุณไม่ต้องชาร์จเลยตลอดไปนะครับ ก็คือมันแค่ยืดอายุ ซึ่งการยืดอายุเขาบอกว่าแบตเขาขนาดนี้เขาไม่ต้องจะยืดอายุแบตอะไรแล้วนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงจะยืดไปทำไมอีก เพราะฉะนั้นหนึ่งก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใส่โซลาร์เซลล์มา อันนี้ผมคิดเองนะ ผมบอกก่อนนะ สองคือต้อง trade off เรื่องวัสดุนะครับ ถ้าคุณใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย หน้าปัดจะเป็น sapphire glass ไม่ได้นะครับ จริงๆอาจจะมีวิธีการที่ทำได้ แต่ว่าการทำ Product ออกมามันก็มีแค่สองอย่างนะครับ หนึ่งคือทำไม่ได้นะครับ อ่า อย่างยี่ห้ออื่นที่ใช้โซล่าเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ sapphire ได้นะครับ ก็ต้องใช้ mineral glass นะครับ แล้วก็มี layer ที่เป็น เอ่อ โซล่าอยู่ข้างในนะครับ สองคือทำแล้วไม่คุ้มค่ากับการขายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทาง Coros เนี่ยเขาก็ในเมื่อเขาสามารถทำแบตให้อึดขนาดนี้ได้ เขาก็เลยไม่เลือกเส้นทางที่จะต้องใช้โซลาร์เซลล์ที่ทำให้ trade off กับวัสดุที่เขาจะต้องใช้ทำหน้าปัด อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวที่ผมวิเคราะห์แบบนั่งเทียนนะ เพราะฉะนั้น <laughs> เอาอะไรไม่ได้เป็นว่าคุยให้ฟังในความรู้สึกของผมนะ ครับผม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ในวันเปิดตัวในงานเปิดตัวก็ไม่ได้แจ้งไว้นะ ก็คือสิ่งที่ถูกตัดไปนะครับ สิ่งที่ถูกตัดออกไปในรอบนี้นะครับของ Vertix ทู นะครับ ก็คือ เซนเซอร์ เอ เอ็น ที Plus นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สำหรับนักไตรหรือว่านักปั่นเนี่ยอาจจะต้องคิดนิดนึง ถ้าเกิดว่าจะซื้อตัวนี้นะครับ เพราะว่าก็ไม่ไม่สามารถจะรู้เหตุผลได้ว่าทำไมทาง Coros นะครับถึงตัดเซ็นเซอร์นี้ไปนะครับ คือถ้าผมให้ผมเดานะ ผมว่าง่ายๆก็คือแค่ว่ามันมันอาจจะใหญ่เกินไป ถ้าเกิดว่าใส่เข้ามาแล้วก็อาจจะมองว่าในอนาคตเขาอาจจะไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเซ็นเซอร์ส่วนมากออกมาหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มเป็นบลูทูธนะครับผม ในนอกค่ายหรือว่า third party ทั้งหลายเนี่ยก็จะล้วนเป็นบลูทูธหมดเลย ซึ่ง เอ เอ็น ที Plus เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เก่าหน่อยนะครับ ก็คืออาจจะมีอยู่ใน Garmin แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะใช้ตัว เอ เอ็น ที Plus เนี่ยเขาต้องเสียค่าอะไรบางอย่างให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เป็น Garmin หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันอาจจะลด cost ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังต้องการใช้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับอยากใช้ Coros ก็มีรุ่นอื่นที่ยังมี เอ เอ็น ที Plus อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้น Vertix เนี่ยอาจจะต้องเป็นอะไรที่นักไตรแล้วก็นักปั่นเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงว่าตัวเองเนี่ยโอเคหรือเปล่ากับการที่ไม่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับสำหรับเจ้า Coros Vertix ทู วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าผมขาดตกบกพร่องอะไรไงก็ขออภัยนะ แล้วก็มีอะไรที่สงสัยหรืออยากจะ discuss กัน แล้วเห็นว่าผมมองว่าแบบนายนายมันนายมันมั่วนายมันพูดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เตือนกัน discuss กันอะไรในคอมเมนต์ได้นะ เพราะว่าคนที่มาดูผมหรือมาฟังผมเขาจะได้ลงไปอ่านคอมเมนต์ด้วยว่าอ่านะยังไงมีอะไรนะ แต่อันนี้เป็นความคิดผมคนเดียวแล้วกันนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย